อยากมานำเสนอนะครับสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก นะครับ Falisia เป็นผลิตภัณฑ์ สุดยอดที่ทางผมค้นพบค้นคว้าขึ้นมานะครับเรา ช่วย ให้มวลมนุษยชาตินะครับ หายจากโรคโดยไม่ต้องทานยานะครับ เพราะ Falisia นะครับประกอบด้วยเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารเอนไซม์ที่ช่วยในระบบการเผาผลาญของร่างกายที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับคนที่ทานเข้าไปจะทราบเลยว่าจะช่วยทำบิวแล้วก็ทำให้กระบวนการเผาผลาญอาหารนะครับให้เกิดพลังงานเนี่ยสูงมากนะครับช่วยยกระดับภูมิต้านทานของร่างกาย ให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคนที่มีอาการภูมิแพ้หรือเบาหวานหรือเป็นโรคอย่างหนักนะครับทั้งโรคคือโรคอย่างหนักที่ผมเรียนคือโรคที่เกิดจากขบวนการ ทำงานของเซลล์ในร่างกายที่ผิดปกติเอนไซม์เหล่านี้ช่วยทำให้ร่างกายของทุกท่านกลับมาทำงานเป็นปกติที่ดีขึ้นนะครับ Falisia ยังประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับหรือภาษาวิทยาศาสตร์เรียกโปรไบโอติกนะครับที่จะช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารของท่านนะครับทำงานเป็นปกติ นะครับจะช่วย รักษาในเรื่องระบบทางเดินอาหารที่เขาเรียกโรคท้องเสาะหรือกินอาหารนิดหน่อยต้องวิ่งเข้าห้องน้ำนะครับและยังประกอบด้วยเห็ดที่มีฤทธิ์เป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับช่วยกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติกำจัดเซลล์มะเร็งนะครับทำให้ทุกท่านนะครับ ผมเรียนได้เลยว่าถ้าท่านไม่ได้เป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายนะครับท่านจะไม่ตายจากโรคมะเร็งแน่เพราะว่า Falisia จะอันที่หนึ่งนะครับเห็ดฤทธิ์เป็นยาโดยเฉพาะเห็ดกระดุมบราซิลเขามี NK เซลล์จะไปทำลายเซลล์มะเร็งที่มีอยู่ในร่างกายท่านและเอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพสูงจาก digestive enzyme เอนไซม์ย่อยอาหารและ metabolic enzyme เอนไซม์ที่ใช้ในเซลล์จะเผาผลาญให้เกิดพลังงานอย่างเต็มที่สันดาปได้อย่างสมบูรณ์ทุกเซลล์ในร่างกายท่านจะสร้างเซลล์ใหม่ ขึ้นมาเป็นเซลล์ที่ปกติเซลล์ที่แข็งแรงนั่นคือขบวนการ ป้องกัน2ทางทางที่1คือ ร่างกายท่านไม่ผลิตเซลล์มะเร็ง ไม่ผลิตเซลล์ที่ผิดปกติ ด้านที่2คือ ช่วยทำลายเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่ผิดปกติทำให้ เซลล์นั้นหายไปนะครับปัจจัยสำคัญมากกว่านั้นนะครับนอกจากขบวนการที่เผาผลาญสมบูรณ์แล้วร่างกายท่านจะลดของเสียหรือลด เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระนะครับทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยแข็งแรงมีอายุอยู่ได้นานขึ้นนะครับพออายุอยู่ได้นานขึ้นภูมิต้านทานของร่างกายก็จะสูงนะครับการติดเชื้อการติดหวัดท่านจะลืมไปเลยนะครับนั่นเริ่มทาน Falisia แล้วโดยเฉพาะคนที่ภูมิแพ้บ่อยๆหรือเป็นหวัดปีหนึ่งหลายๆครั้งพอเริ่มทาน Falisia ไปได้ประมาณสัก15วันถึง1เดือนอาการเหล่านั้นท่านจะลืมไปเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นไปได้นะครับก่อนท่านที่จะทาน Falisia ผมอยากให้ทุกท่านไปเจาะเลือดนะครับตรวจสุขภาพดูค่าน้ำตาลค่าเบาหวานค่าเกาค่า ไขมันในเลือดต่างๆและตรวจค่ามะเร็ง marker นะครับหรือดัชนีเซลล์มะเร็งของท่านนะครับแล้วเริ่มทานนะครับ2 เม็ด3 มื้อ เช้ากลางวันเย็นกินก่อนอาหารนะครับครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงดื่มน้ำเยอะๆ1เดือนหลังจากนั้นนะครับท่านไปตรวจใหม่นะครับท่านจะทราบเลยว่าค่ามะเร็ง index นั้นจะลดลงอย่างมากมายนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม Falisia ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของทุกท่านจะช่วยให้ท่านมีความสุขและมีชีวิตอยู่ได้อย่างยืนนานเพราะปัจจุบันนี้คนเป็นมะเร็งกันเยอะมากนะครับ 40-50% จากการตรวจเลือดท่านจะไม่มีปัญหาในบั้นปลายของชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็งเพราะมะเร็งทำลายทั้งชีวิตของครอบครัวนะครับนอกจากทำลายชีวิตของครอบครัวแล้วทำลายทรัพย์สินเพราะเป็นมะเร็งทีหนึ่งท่านใช้จ่ายในการรักษาเนี่ย เป็นหลักล้านหลักหลายหลายล้านหลักหลายหลายสิบล้านนะครับถึงกับล้มละลายกันทีเดียวล้มละลายทั้งชีวิต อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ทานหรือได้ เริ่ม มีการทานหรือ ดูหรือสังเกตนะครับว่า Falisia ที่ท่านทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อชีวิตท่านอย่างไรขอบคุณครับ